พี่กรณ์คะอยากอสอบถามความรู้สึกตอนที่นำ มายเพาเวอเซท ที่เปิดใจครั้งแรกอะค่ะ
ครั้งแรกเราก็ไม่กล้านะ เพราะว่าเราใช้ก็ว่าไอ้ตัวที่เราใช้มันก็ดีอยู่แล้ว แต่ที่ว่ามันมันมีปัญหาตรงที่ใบอ่ะ มันจะกระด้าง แล้วก็เหนื่อยหนักใจอยู่ น้องๆแนะนำมาก็ไอ้น้องแนะนำให้ใช้ก็ยังเอ๊ะไอ้เราใช้อยู่ก็ดีอยู่ แต่มันก็มีปัญหา แล้ว
ก็คือเข้ามาเนี่ยทุเรียนก็คือต้นน่ะก็มีความเขียวอยู่เนาะ
ใช่
ใบมีความเขียวสวยอยู่เหมือนกันแหละ
ใช่ แต่ที่พอมาใช้ตัวเนี้ย มาใช้ปุ๋ยมาใช้ยาตัวเนี้ย
ค่ะ
รู้สึกใบที่มันกระด้าง ใบมันไม่ใหญ่เท่าที่ควรน้ำหนักมันไม่ค่อยมีใบมันจะแข็งแข็งมันก็คลายเป็นธรรมชาติแล้วมันก็งาม แล้วถอดยอดแต่ละครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเนี่ยดู
ค่ะ
ดูใบใหม่ที่มันถอดยอด
เป็นศอกเลยเนาะ
นะครับ เป็นศอกเนี่ย ดูเนี่ยเนี่ย ปกติมันจะถอดอยู่ประมาณสี่ห้าใบนี่มันดูที่มันตั้งหลายใบแล้วมันก็ยาวด้วย
โอ้ดูสินะคะ ยาวมากเลย แล้วก็ใบสวยทั้งแปลงแล้วนะคะเนี่ย ก็ประทับใจในเรื่องของ
ผลิตภัณฑ์ของเขา
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันโอเคกันเนี่ย คงจะใช้ต่อแล้วมันก็จะโต
นี่นะคะ
คือมันคลายจากกระด้าง มันคลายจากที่มีปัญหาในเรื่องว่าแคะแกนบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
พอเราใช้ละรู้สึกว่ามันการถอดยอดหรืออะไร หรือกิ่งมันจะอวบ น้ำหนักใบก็จะดีกิ่งมันก็จะอวบ มันเหมือนกับ ไม่มีโรคแล้วอ่ะ
มันมันสดชื่นเนาะก็ดู
มันสดชื่น มันไม่มีโรค
เนี่ย ดูจากดูจากอ่า ที่ที่เขากิ่งเขาเนาะเนี่ยกิ่งกระโดงกิ่งอะไรของเขาเนี่ยเนาะมันมันเขียวสดชื่นเหมือนมันมันมีชีวิต
ใบมันจะขาดบ้าง เพราะว่าเราไม่ค่อยได้พ่นยามัน ไม่ได้เอาสารฆ่าแมลงพ่นมากมายนานๆ
อืม
เราจะพ่นครั้งหนึ่ง
ก็มันก็มีแมลง
อืม ให้มันแบบแบบธรรมชาติบ้างนะ
กัดกิน นิดหน่อย แต่ไม่ได้ทำให้ ให้เสียหายเนาะ ดูดูภาพรวมๆนะคะก็คือทุเรียนตอนนี้ก็อายุสามปี
สองเดือน
สามปีสองเดือนนะคะปีนี้จะเก็บผลผลิตจะเก็บจะเอาผลผลิตแล้วนะคะจะติดลูก
จะให้มันติดลูก
จะจะเอาผลผลิตแล้ว นะคะ ก็เปิดใจนะคะนำผลิตภัณฑ์ มายเพาเวอเซท ของเรามาใช้ บรรยากาศดีนะคะ สวยวิบวับ ใช้ประมาณกี่ครั้งนะคะพี่กรณ์
ยาเราพ่นแค่สองครั้งเอง
นี่สองครั้งเองเหรอคะ
สองครั้งสองครั้งแล้วก็ปุ๋ยครั้งเดียวเองเนี่ยมันปรับสภาพได้ดีขนาดนี้
ค่ะ
ที่เราใช้ที่เอามายาเราใช้ได้สองครั้งเพราะครั้งหนึ่งเราก็ใช้สองสี่สองพันลิตร
โอ้โห ค่ะ
สองครั้งก็สี่พันลิตร
เออก็ยังแปลกใจว่าเอามาให้แค่หกถังพันลิตรป่านนี้ไม่หมดแล้วหรือมันต้องสองสามเดือนแล้วนะเนี่ย
เออ เออหนูก็เข้าใจว่าหมดแล้ว
หมดแล้วอะ หมดแล้วนะ
หมดพอดี
หมดพอดี
เออ หมดพอดี แต่ก็คุ้ม
ค่ะ
คุ้มคุ้ม
ค่ะ คุ้มมาก คุ้มจากคาดไม่ถึงอ่ะ
ก็
คาดไม่ถึงเนาะ
เออ คาดไม่ถึง
สวยแบบคาดไม่ถึงค่ะ
เออ
นี่นะคะคำยืนยันนะคะจากชาวคนทำสวนทุเรียนนะคะพี่กรณ์คะอยากฝากให้พี่กรณ์ฝากถึงเกษตรกรท่านที่ ยังลังเลหรือต้องอยากจะใช้แต่ยังลังเลอยู่อะค่ะพี่กรณ์
แต่ก่อนผมก็ลังเลนะคนแนะนำผมยังดุเลย
<laughs> ดูว่าไงบ้าง
ก็มันของเรามันงามอยู่แล้วแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าใบมัน
ค่ะ
ไม่ใช่ นะ
อ่า
ก็บอกมันงามมาแล้วถ้าเราใช้เนี่ยนะ
ค่ะ
เกิดมัน
เป็นอะไรขึ้นมา
เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเออใครจะแก้ไขจะรับผิดชอบยังไง
เออใครจะรับผิดชอบ เออ ปีหนึ่งผ่านไปมันจะเสียไปอะไร
เออ ทีนี้เรามาใช้เพราะอะไรหนึ่งเราดิ้นหายาไม่มีเพราะไม่มีตังค์
ค่ะ
เออ น้องเขาแนะนำมาเออ
ไฟบังคับไฟบังคับ
เออไฟบังคับอ่ะ พอใช้ครั้งแรก
โดนดุ
ไปใช้ครั้งแรกเอ๊ะ มันก็รู้สึกว่าเออใบมันก็สดขึ้นมา
ค่ะ
ทิ้งเวลาไว้หน่อยเขาให้อีกประมาณสิบวันผมก็สิบห้าวัน ฉีดครั้งหนึ่งเออพอพอผ่านไปประมาณ ยี่สิบวัน ใบที่มันเคยแกนแกนเคยแข็งแข็งกระด้างกระด้างนะ
เริ่มคลาย
มันก็คลายมันก็อ่อนน้ำหนักใบเริ่มมีแล้วยอดเริ่มปี มายาวๆถอดยอดยาวๆ พอถอดยอดยาวๆเราก็ได้ปุ๋ยมาปุ๋ยปรับสภาพดินมาใส่ของบริษัทเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
พอมาใส่เอ๊ะมันก็ไอ้ที่มันแกนๆมันก็หายไปหมดยอดมันเกิดว่ามันจะได้สามสี่ใบมันก็ได้เจ็ดแปดใบ
ค่ะ
มันเคยได้คืบเดียวเนี่ยมันก็ได้เป็นเนี่ยมันก็เลยคืบแล้วอะ
เพิ่มมาอีก
เนี่ยเนี่ยนะนะเนี่ยมันก็ไปจากตรงเนี้ยเนี่ย
ค่ะ
ดูเนี่ย
เนี่ย
จากจากได้คืบเดียวที่เราทำว่างามละชาวบ้านเขาว่างามละ
นี่เป็นศอกกว่าเลย
ที่เรา
เออสอง
นี่เป็นศอก
นะคะเนี่ย
ค่ะเออ
กว่าเนี้ยเนี่ย
มันเกือบแขนหนึ่งเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยดูนะ
สามคืบอะ
เนี่ย ก็จึงบอกเออ มันก็ใช้ได้ก็เลยตัดสินใจว่าเอออันเนี้ย คืออยากจะแนะนำทุกคนไม่ต้องไปเก๊กนะครับว่าผมยังคิดว่าเออเราทำสวนนี่พอต้นโตเราต้อง ฉีดยาเข้าต้น ฉีดเข็มเข้าต้น
ค่ะ
ก็ยังคิดอยู่ตอนมันแรกๆนะพอโตเราจะต้องฉีดแล้วเราไม่อยากจะทำสวนระบบนั้น
ค่ะ
ที่พอมาได้ยาได้ปุ๋ยตัวเนี้ยของบริษัทเนี้ย รู้สึกว่าไอ้การที่ว่าเราเห็นต้นมันมีปัญหาเนี่ยมันก็หมดปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
นะ
ค่ะ
มันก็หมดปัญหาไปที่เราจะจะเอายามาฉีดเราก็ไม่ต้องพูดถึงละเพราะต้นมันสมบูรณ์แล้วก็ไอการที่ว่าตอนเช้าเนี่ย
มันมันโทรมาหาพี่
ถ้าต้นไม่สบายหรือว่าต้นอะไรเนี่ยน้ำมันจะไหลออกตามจุดต่างๆตามต้นที่มันระบุว่าเออกูป่วยแล้วนะ
ตามต้น ค่ะ ค่ะ
แม่นชมพู่น่ะบอกพ่อใหญ่อย่าไปใกล้เด้อบอกเออโทรบอกแล้วแน่มันตอนนี้ป้าบ่ได้อยู่บ้าน
ที่พอเราไปเนี่ย มาใช้แล้วมันหาย แล้วทีนี้ไอ้อะไรอะ พอมันหายแล้วเนี่ยต้นมันก็อวบขึ้นมาแล้วไอ้ที่มันเคยออกใบไอ้เคยออกน้ำอ่ะ
ติดต่อให้เขา
น้ำเคยไหลมันก็หยุด
ค่ะ
แล้วมันก็อวบเป็นปกติต้นที่เคยแกนมันก็อวบขึ้นมา
ค่ะ
เออก็ว่าเราว่าเดินถูกทางแล้วอยากจะแนะนำทุกคนนะครับว่า เราทำสวนนะถ้าเราบำรุงไม่ดีถ้าเราไม่ใส่ใจเนี่ย ห้าปีเราถึงได้ตัดลูก แล้วมันก็ค่าใช้จ่ายมันจากน้อยมันก็เป็นมาก จากระยะสั้นมันก็เป็นระยะยาวถ้าหากเราบำรุงให้มันได้อย่างนี้ไม่ต้องมากมายไม่ต้องลงทุนสามปีเราก็น่าจะได้ได้ผล ผมคิดอย่างนั้นนะ
ย่นระยะเวลาลง
ย่นระยะเวลาย่นความจนออกไป
อืม
นะออกมานะ
ค่ะ
เพิ่มความรวยเออ
เออเพิ่มเพิ่มให้ตัวเองว่าจะมีผลผลิตเท่าไหร่อย่างนี้อีกอย่างนึง
ค่ะ เหมือนกับสโลแกนของของบริษัทเรานะคะ ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิต
ปลอดสารพิษ พิชิตความรวย
เย
ค่ะ
โอ้เคครับเนี่ยว่าเออ
ประทับใจเนาะ
ได้ผล ประทับใจ
นี่นี่นี่ตอนทำใบนะคะ ค่ะ
ช่วยแนะนำกันแล้วกันนะว่าทำยังไงให้ออกดอกเยอะๆ
ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย